เดี๋ยวเรามาประกอบกัน เจ้าชุด ชุดเพลาเนาะเพลาขับ ประกอบกับตัวเครื่อง อันนี้ครับ ก็ร้อย เข้าไป ก็มีหกเหลี่ยมให้นะ เราก็ ขันเข้าไปเลย ขันในทิศทางตรงข้ามกันก่อนนะ ตรงข้ามกันก่อนพอตึงมือ นะครับทิศทางตรงข้ามกัน นะแล้วก็ มาขันอีกทิศทางหนึ่ง พอตึงๆนะครับ ยังไม่ต้องแน่นมาก พอตึงๆแล้วก็วน สี่จุด ทีนี้ก็อัดได้เลยครับ อะไรมิ้นมันจะได้นะ อ่าอัดอัดตรงกันข้ามก่อน นี่อัดตรงกันข้าม แล้วก็ทำการวนเลยครับ วนไปเลย โอเค ตึงละ ต่อไปก็เป็น ตัวด้ามจับเนาะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น สายสะพาย โอเค มาดูตัวด้ามจับกัน ต้องคลายออกก่อน ผมคลายออกเรียบร้อยแล้วนะ ตัวคันเร่ง แฮนด์คันเร่งก็จะอยู่ทางขวาเนาะ มันไม่มี stopper มันจะมีอยู่ อ่า เราจับหา มี stopper อยู่ แล้วใส่ประกบเข้าไปให้มันชนกัน อ่า นี่ ใส่ไปก่อนไม่รู้ว่าเราถนัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยปรับอีกทีหนึ่ง ก็ค่อยๆ ขันหนัดเข้าไป เอาให้มัน balance นะครับ เอาตรงนี้ด้วย อ่ะ ตรงด้านจับผมยังใส่ไม่แน่นนะ เพราะว่าเผื่อ เผื่อว่ายังไม่ถูกใจอาจจะปรับใหม่อะไรเงี้ย โอเคครับ เรามาดูวิธีการใส่ใบวงเดือนเนาะ แล้วก็จะคลาย คลายน็อตออกก่อน ก็จะมี ตัวประกบเนาะฝาครอบ จะมีแหวน ทีนี้การใส่ใบวงเดือนเนาะ เครื่องตัดหญ้าเรามันจะหมุนซ้ายนะ หมุนซ้ายเฉือนทางซ้ายตอนนี้ผมหงายท้องเครื่องตัดหญ้าอยู่นะ ผมก็จะใส่ อ่า นี่นะจะหมุนซ้าย โอเค นี่ก็จะใส่ตัว แหวนเข้าไป แล้วก็กบด้วย ฝากบ ทีนี้การล็อกไม่ให้ตัว ตัวขับเนี่ยมันหมุนตามเนาะมันก็จะมีเป็นไขควงหรือเป็นหกเหลี่ยมก็ได้จะมีรู รูอยู่เราก็เลื่อนหา เลื่อนหาให้มัน อ่าแทงเข้ารูมันก็จะล็อกก็จะล็อกไว้แล้วเราก็เอา อ่าน็อตนะครับ ใส่เข้าไป แต่ทำไมมันไม่แน่น เดี๋ยวผมลองอัดดูก่อน มือขวาผมจะใช้หกเหลี่ยมล็อกไว้อยู่นะครับเพื่อไม่ให้มันหมุนตาม โอเคครับแน่นมาก โอเคไม่มีโยกเยกนะเช็คดูก่อน ไม่มีโยกเยก โอเค น่าจะหมุนได้ดีระดับหนึ่งแหละโอเคครับ ครับทีนี้ก็มาดูวิธีต่อสาย คันเร่งกันนะครับ โอเค ผมก็จะแกะ ตัว ฝา ฝากรองนี้ออกก่อนนะ แล้วก็ เอาหมุนน็อตตัวนี้เข้าไปให้สุดเลย ทีนี้เราก็ มากดตัวนี้ไว้นะ ตัวคันเร่ง แล้วก็ จับให้มัน เข้าล็อก อ่า นี่ครับ เข้าล็อกละ นี้ผมก็จะหมุน หมุนตัวคันเล่นนี่ ไปให้สุดก่อนนะ เดี๋ยวเราปรับแต่งใหม่ตอนหน้างานว่าไอ้การสตาร์ทเป็นยังไง อ่า ตอนนี้คือเข้าไปสุดละ นี้ผมจะหมุนกลับ อ่า ดุง ให้แบบมีการลังนิดนึง พอตึงๆ อ่า แล้วก็ล็อกด้วย น็อตอีกตัวหนึ่ง โอเค ทีนี้ลอง ลองเร่งดู อ่า สายก็เป็นสาย มีแยกมาให้แล้วนะครับ เป็นแดงกับแดง ดำกับดำ แล้วก็ต่อได้เลย อ่า แล้วก็ใส่ ปลอกเข้าไป โอเค ไม่หักไม่อะไร โอเคครับ ผมก็ประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะ ทีนี้ผมก็ได้ทำการ วัดระยะของตัวเองว่า พอเหมาะแบบไหน ทีนี้ก็จะมา ทำให้ดูนะครับ ก็ผมก็ตั้งระยะ อยู่พักใหญ่นะ นี่ก็จะเป็นการจัดตำแหน่งความสูงของตัวเองแล้วก็ กันกระเด็นนะ กันกระเด็นผมก็จะไว้ชิดๆของใบเลื่อยเลย น้ำหนักของตัวเครื่องก็ค่อนข้างเบานะ ส่วนมากจะไปหนักที่ตัวขับ มากกว่า ถ้าผมเอาไปแขวนตรงนี้ ตัวเครื่องก็จะหงาย เพราะว่าส่วนสูงค่อนข้างเยอะนะ อันนี้แฮนด์จับผมก็ปรับ ปรับไว้ ตึงมือนะ มือตรงๆแบบว่า ไม่ให้มืองอ พอตัดไปงานถ้าถ้ามืองอเราจะเกิดการเมื่อยล้าเนาะ อันนี้ตึงๆก็ จับพอดี แค่ล้างไว้แล้วก็สายตัดได้เลย นะครับ ใบมีดก็จะ balance ขนานกับพื้น เกือบพอดีนะ อาจจะ เฉือน ทิ่มหน้าลงไปนิดนึง นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เจ้าเครื่อง สี่จังหวะของ Honda gx35 โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวันตัดจริงกัน ว่าจะเป็นยังไง